อ่ายกแรกครับมุมแดงสายฟ้านะครับย้ำว่าน้ำเงินที่บัลลังก์เงินครับ เตะขวาไปก่อนเลยครับ จังหวะทักทายจังหวะเปิดฉากครับ แข้งขวาเตะเจาะมาครับบัลลังก์เงิน โอ้โหแหม่ ซ้ายนี้ครับ เหวี่ยงไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันแต่ไม่โดนนะครับ เต็มแรงเลยครับ ฉวัดเฉวียนไปครับ นี่ครับหมัดซ้ายเตะเจาะล่างครับ บัลลังก์เงิน คู่นี้ทักทายกันเจ็บๆเลยนะครับ ดูจังหวะเล็งจังหวะออกนะครับ มีลูกหนักมีลูกเจ็บๆครับมาทักทายกันครับ จังหวะเป็นของใครอย่ากระพริบตาก็แล้วกันครับขวาเตะเจาะล่างมาครับสายฟ้า บัลลังก์เงินครับแหม่พยายามทอนคืนเหมือนกันนะครับแต่เตะลูกนี้หลุดไปครับ วันที่ยี่สิบแปดเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ ยี่สิบแปดนี้วันพฤหัสนี้ พระราชดำเนินครับ ศึกวันอิทธิพลมหากุศลนะครับโอ้รายการใหญ่เลยครับ ห้าร้อยบาทครับ ดูมวยดีๆกินข้าวฟรีแล้วก็ ร่วมกันทำบุญด้วยแหละครับ หักค่าตัวนักมวยล้านสี่แล้วที่เหลือก็ซื้อเครื่องฟอกไตครับ ให้กับวัดสมานครับบุญใหญ่เลยครับมวยนัดใหญ่ด้วยครับ แข้งขวาครับเปิดฉากมายกที่สองนะครับแข้งของสายฟ้า บัลลังก์เงินขยับครับเตะขวาคืน ยกแรกได้เห็นอาวุธหนักๆของทั้งคู่นะครับ ออกไม่เยอะแต่ว่ามา ถีบไว้ก่อนครับบัลลังก์เงิน มาครับแตะนวมตั้งเกมกันใหม่ครับ โอ้นี่ครับแม่ จังหวะสองครับ จังหวะแรกจะออกไม่ออกจังหวะสองได้จังหวะก็เตะไปเลยแล้วครับสายฟ้าเตะขวาเจาะล่างครับ
เล่นหนักๆก่อนครับ ใช้ความเร็วแม่แต่ว่าบัลลังก์เงิน ไม่ยอมโดนฟรีๆครับ มีหมัดขว้างไปแล้วสับขาคืนครับ ให้รู้ว่าผมก็มีของดีครับ สายตวัดสูงครับห่างไปนิดนึง สายฟ้าโยกครับย่นเข้ามา หมัดสายหน้าแยกแข้งขวาเตะต่อยางไปก่อนครับแม่ บัลลังก์เงิน ขยับหาจังหวะครับไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับ กลัวพลาดเลยครับ ระดับคู่เอกนี่พลาดท่ามานี่ไม่ต้องคุยแล้วครับ กับกรรมการหรือกับคู่ชกครับต้องไปคุยกับหมอในห้องข้างหลังด้วยคุณเอก
พยายามหาช่องนะครับเดินเข้าหาครับเตะขวาเจาะล่างไปครับ สายฟ้าหมัดซ้ายพยายามเหวี่ยงมาครับแต่ว่ามีแข้งขวาของบัลลังก์เงินนะครับ พยายามออกพยายามโต้คืนมาครับ ก้าวเข้าไปเสียบซ้ายเลยครับเจอศอกของสายฟ้า ล็อกไว้ก่อนยังไม่ตีครับวงในกรรมการแยกนะครับ
บัลลังก์เงินก็ไม่เดินครับนะครับ ขยับส่งสัญญาณว่าจะชกในเกมรับครับ สายฟ้าเองก็ไม่ผีผามครับ โอ้ยแม่ใจตรงกันจังหวะนี้กระตุกครับไม่ยอมลงครับสายฟ้า เสียเหลี่ยมแล้วแต่ว่าไม่ยอมเสียสุดอ่าวแล้วครับฟันแล้วครับปลายยกสอง โอ้ ที่แล้วนี่เห็นไปแล้วครับทั้งคู่นี่เริ่มโมโหครับ มีเล่นของคมกันแล้วครับงัดศอกมาฟันกันแล้วครับในช่วงปลายยกยกนี้ยกที่สามครับเดือดแน่ๆครับคุณเอก
พี่ติ๊บบอกว่ามางัดศอกมาฟันกันแต่ยังไม่มีคนแตกใช่ไหมยังนะยังนะ
ยังยังยังเหนียวอยู่
<laughs> ยกนี้ไม่แน่นะ
เอาเดี๋ยวได้เห็น
<laughs> เออ อ่าขอมาขอมาจัดไปหน่อยครับจัดไปหน่อยครับขวาเตะเจาะไปก่อนครับสายฟ้า
ขยับสายดีขึ้นมาครับ บัลลังก์เงิน จังหวะโดนครับพยายามจะเอาคืนทุกดอกแล้วครับเอาสายชิงออกก่อนบ้างครับบัลลังก์เงิน สายฟ้าค่อยๆโยกค่อยๆย่นขยับเข้าไปครับแม่ใจตรงกันขวากับซ้ายคนละทีสายเบิ้ลมาครับบัลลังก์เงินสายฟ้าขยับเอาคืนได้ไหมหมัดที่มาโอ้โหโดนศอกเกือบไปเหมือนกันครับแม่
โอ้โหจังหวะรอจังหวะแล้วแม่บวกศอกคืนเลยครับบัลลังก์เงินครับ
นะครับแกหลอกเตะเพลินๆครับคุณเอก
อ่า
พอสายฟ้าขยับจะจิ้มท้องครับแกบวกศอกเลยครับ ส่งสัญญาณแล้วครับว่าไม่กลัวหมัดครับ หนักๆแรงๆประเคนเข้ามาเลยครับบัลลังก์เงินบอกว่าพร้อมบวกครับ จังหวะ
อย่าหลุดอย่าหลวมก็แล้วกันแล้วครับรอทำโทษอยู่ครับ
ตื่นเต้นครับ ได้ลุ้นทุกจังหวะครับเพราะว่าอาวุธหนักคมทั้งคู่เลยครับ
อยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับแข้งขวาเตะมาเกี่ยวได้จับได้ดีครับ ไม่โดนแต่เสียว
กะเตะให้คอหลุดเลยมั้งนะ โอ้นี่แหละครับทันกันครับจังหวะโดนก็รีบเอาคืนครับแย่หมัดหน้าไปสายฟ้าโดนดักแทงโอ้โห แหมแทงสวยครับดอกนี้ดูในในรีบไหมยังไม่รีบครับจิกจิกกันไปก่อน
แกพยายามเจาะหน้าขาคืนนะครับสายฟ้าครับ โดนดักเสียบมาก่อนนะครับ
โยกไป
ขยับขยับเข้าไปครับสายฟ้าครับ ขวาเตะเจาะล่างครับบัลลังก์เงินก็ยิ้มใส่
ใครจะทำท่าเจ็บให้เห็นแล้วโดนเตะก็ต้องเก็บอาการอุ้ยแม่ฮุกซ้ายครับ เข้าขมับแต่โดนไม่เต็มครับแต่ว่าดังตับเลยคุณเอก
สายตายังดีครับหลบได้ครับเดินขยับเข้าไปครับนี่ครับเตะเจาะล่างครับสายฟ้า
หมัดหนึ่งสองยิงหลอกขึ้นบนครับแล้วก็สับหน้าขาพับนอกทีไปก่อนครับบัลลังก์เงิน ห้าสิบวินาที
แข้งขวาเตะมาครับโอ้ยซ้ายเตะคืนแหมแกก้มหลบแบบนั้น
เหมือนดูหนังจีนมากครับมา
เสียวโดนเสย
หลบท่าไหนไม่เป็นไรครับขออย่าให้โดน ขยับสายฟ้า สายฟ้านี่ดูเหมือนรออะไร รอจังหวะทีเดียวครับแต่ต้องระวังฮุกซ้ายครับบัลลังก์เงินฮุกซ้ายค่อนข้างเร็วอะ
โอ้แล้วซ้ายหน้าเนี่ยครับจังหวะฮุกครับ ของโอ้ยมีซ้ายคอยดักไว้เหมือนกันนะครับหมัดของสายฟ้า
โอ้โหเอา อ่า สายฟ้าบอกฉันก็มีนะฮุกซ้ายนะเออ
อ่า คุณมีผมมีครับคุณมีผมมีครับเตะมาเตะคืนครับ
โอ้ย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  อ่ะยกที่สี่ครับตามกันต่อคุณเอกไปทางไหนดี อะไรนะสองอะไรนะอะไรนะ บนล็อก
<laughs>
เสียงมันเข้าหูว่าดียกสี่มาแล้ว
อ่า เตะมาเตะคืนครับ โดนแข้งมาก่อนนะครับสายฟ้าแล้วทอนคืนครับ หมัดซ้ายหน้าคือจุดเปลี่ยนของเกมคู่นี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับเตะขวาไปครับหมัดหนึ่งสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ครับ
อืมไปหันแบบนั้น
พยายามคืนแบบหนึ่งสองสามเลยนะพี่ติ๊บนะ
เออเสียหายนะ เดี๋ยวดูครับ ทั้งคู่นี่เหมือนกับว่ายัง ต้องระมัดระวังเกมแล้วครับ เหมือนปล่อยได้ไม่สุดนะคุณเอก นี่ครับฉาบฉวยใช้ความเร็ว เป็นแผนแล้วครับที่มาสู้กันตรงนี้ครับยกที่สี่แล้ว
มีจังหวะมีพยายามออกกันนะครับ แล้วพยายามเตะกินเปล่าทั้งคู่ครับ
อืมเดี๋ยวดูสิ
กินแล้วอืม
พยายามจะย้ำเจาะยางครับโอ้โหหลบสวยครับดึงสวยแล้วโต้ขวาบัลลังก์เงินแม่เร็วครับเมื่อสักครู่นี้
วัดจังหวะกันหน่อยครับ ชิงกันออกแล้วครับ
บัลลังก์เงินก็ยังอยู่ในแผนของเขาแหละครับตั้งรับครับ ดักจังหวะ ให้สายฟ้าเปิดเกมเดินชนสายฟ้าเอาเกี่ยวเกี่ยวได้มีหมัดโต้ขวาโอ้โดนหมัด แม่นาทีนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นไปได้ทั้งหมดครับคุณเอก
ขวาเตะเจาะล่างไปครับสายฟ้า นี่หมัดหมัดหนึ่งสองมาพยายามอัดเข้าไปครับ
อืมอืม
วงในครับดูไม่ถนัดก็กรรมการก็จับแยกออกมาก่อนแล้วครับ
สายฟ้านี่พยายามจะชวนทะเลาะครับ แต่บัลลังก์เงินนี่แกเก่าครับแกไม่อยากใช้แรงหรอกครับ แกก็ชกด้วยยุทธวิธีของแกครับ วงในนี่เก็บการตั้งเอาไว้ครับไม่ต้องใช้แรงมาก อาศัยฉาบฉวยอยู่วงนอกครับนี่ครับขยับซ้ายแต่โดนคืนครับอ้าวกระโดดขวายัดมาแม่ เอาไปทำมานี่ดูเหมือนจะ จังหวะมันดูไม่สวยไหมคุณเอก
อืม
อาวุธต่างๆ
พยายามเน้นออกกันแม่นๆแหละครับ
ดูครับอืม คู่นี้นี่น่าจะตัดสินกันที่แผนการชกแล้วครับคุณเอก
กินกันที่จังหวะครับกินกันที่ความแม่นยำครับเตะขวาไปก่อนครับ
อืม แผนแบบไหน
ชิงไหวชิงพริบกันน่าดูอ่ะ
แผนแบบไหนถูกใจกรรมการ ไปเข้าไป ก่อนไปดูโปลิศเทโรกับบุรีรัมย์ กรรมการเป่าได้ถูกใจดีเหลือเกินคุณเอก
ขยับเข้าไปครับสายฟ้า
เอาเบียด เบียดยกสี่เตะเจาะยางเอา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 ยังไงครับ บนเวทีนี่เป็นคู่เอกนะครับมวยมันสนั่นเมืองในช่วงที่สองครับ ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook Fanpage มวยเด็กเจ็ดแปดเก้าครับแล้วก็ YouTube Channel เพชรยินดีมวยไทย พรุ่งนี้นะครับที่รังสิตนะครับก็มีรายการมวยสากลนะครับในการซ้อมโชว์ของสองแชมป์โลกจากเพชรยินดีครับแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ และแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับเพชรมณี ซี พี เอฟ ครับจะ อุ่นหมัดนะครับซ้อมโชว์กับน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ครับซุปเปอร์แชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์แล้วก็เป็นการชิงแชมป์นะครับสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย เอ บี เอฟ รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับกับออกระหว่างออกรบวรวินิจเจอกับหวังจุนซีนักชกจีนครับพรุ่งนี้เจอกันที่รังสิตครับ
พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับทางหน้าจอ ทู โฟร์ ยู ช่องยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาครับอ้าวเตะซ้ายครับ เดินไล่เร่งขึ้นมาครับเดินไล่เร่งขึ้นมาครับสายฟ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้แข้งสายฟ้ายกนี้ดูว่าเสียงดังนะ
อ่า
ขยับปุ๊บนี่เฮลั่นเลยเอาแม่ถ้าแบบนี้ก็ได้เชียร์ครับสามนาทีที่เอามาดิท้าทายกันแล้ว แม่พยายามชวนทะเลาะให้ออกแรงครับ
อ่าพยายามลุยครับเสียงเฮเสียงเฮก็ สนับสนุนอยู่ตลอดแล้วครับสายฟ้าครับ
แม่ด้วยส่งเข้าชกกันเนาะเดินตลอดลุยต่ออู้โดนกดขวาแม่แข้งซ้ายกับหมัดขวาแลกกันดูในไหนตีได้ไหมพยายามตีจิกไปเรื่อย แม่แต่ว่าทางด้านของบัลลังก์เองก็ตั้งรับแล้วก็คุมเกมได้ดีครับคุณเอก
ใช่ อ่าไม่ยอมให้เจาะง่ายๆไม่ยอมให้ตีง่ายๆแล้วครับส่วนสายฟ้าครับ พยายามลุยพยายามลุยเจอลูกถีบไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายโดนเสียบขึ้นมา แทงเข้าขวาครับสายฟ้า
แม่เป็น
เอาเขย่าสักหน่อยแล้วกัน
เป็นยกสุดท้ายที่ตื่นเต้นแล้วครับ ทำให้บรรยากาศที่เวทีมวยรังสิตกับคู่เอกคู่นี้ครับแม่ คึกคักแล้วก็ตื่นเต้นอีกครั้งครับเอาลุยต่อสายฟ้า
แข้งซ้ายเตะเข้าไปครับ แซงไม่แซงแซงไม่แซงครับ กระชับพื้นที่เข้าไปเจอแข้งขวามาก่อนครับสายฟ้าเตะขวาคืน
บัลลังก์เงินนี่ป้องกันเต็มรูปแบบครับ ยกระดับการป้องกันแล้วครับตอนนี้เหลือนาทีเศษๆครับ อ้าว สายฟ้าก็พอจะเล็มๆพอจะเก็บเก็บไล่ขึ้นมาแล้วครับต้องดูครับว่าจะไล่ทันไม่ทันครับ
ล้อไปเรื่อยเล็มไปเรื่อยครับสายฟ้า สายฟ้าเตะซ้าย บัลลังก์เตะเตะซ้ายคือเหมือนกันครับสายฟ้าพยายามเปิดเกมเดินเข้าหาครับหายใจลดหายใจลดต้นคอเสียบเข้าไป
แม่เกมแบบนี้นี่ถ้าเดินไม่หยุดเดินให้ดีเดินให้ทะลุไปเลยพร้อมเสียงระฆังนี่มีโอกาสแซงครับคุณเอก พอลูกเกมสายฟ้ายกนี้นี่เร่งเข้ามาแล้วก็ค่อยๆเล็มค่อยๆตุนไปถือว่าทำได้ดีเลยครับ
พลิกไม่พลิกแซงไม่แซงครับแหมแต่ว่า ดูแกคึกเหลือเกินนะครับสายฟ้าครับ บัลลังก์เงินก็ไม่ยอมให้เจาะง่ายๆครับรอตั้งรับรอดักจังหวะสายฟ้าขยับเข้าไปครับบัลลังก์เงินกระแทกซ้ายหน้าเตะเอาเตะ แล้ววงในครับวงในพยายามขึ้นบนโอ้แล้วแทงครับ โอ้แล้วดูมั่นใจเลยครับช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับเหลือไม่ถึงห้าวินาทีแล้วครับ
แซงไม่แซงครับ ต่างคนต่างมั่นใจก็หนักใจกรรมการครับ
หมดยกสุดท้ายนะครับ